ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
บอกให้ฟังแบบนี้ก่อน ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะนะครับในเดือนกรกฎาคมนะดาว ดาวจะย้ายนะดาวดาวย้ายคือดาวอังคาร นะได้ย้ายออกจากกรกฎไปอยู่ที่สิงห์ นะครับยี่สิบกรกฎาคม นะนะครับแล้วก็ลัคนากรกฎผมต้องสรุปให้ฟังกันแบบนี้ไปเลยว่า ดวงชะตาในช่วง เดือนกรกฎาคมตรงนี้นั้น นะดวงชะตาในช่วงเดือนกรกฎาคมตรงนี้นั้น ดาวอาทิตย์และดาวพุธนะครับทับลัคนาราศีกรกฎอยู่ นะ นะครับ นะครับดาวอาทิตย์และดาวพุธทับลัคนาราศีกรกฎอยู่ ต้องบอกให้ฟังอย่างนี้ครับว่าดาวพุธที่ทับลัคนาราศีกรกฎนั้นเต็มไปด้วยเรื่องของการเจรจาต่างๆนะแล้วก็ดาวนะดาวพุธที่ทับลัคนาราศีกรกฎอยู่ตรงนี้ ก็ไปเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่สมพล นะครับส่วนดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุไฟ เอ่อกรกฎในช่วงครึ่งเดือนแรกในเดือนกรกฎาคมเนี่ย นะ ยังมึนๆอื่นๆกับเรื่องความรักต่อจากช่วงเดือนมิถุนายน นะแต่พอช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วมันก็จะแฮปปี้ขึ้นกับเรื่องอื่นๆ ทำให้เราเปลี่ยนโฟกัสไม่ไปโฟกัสกับเรื่องความรักมากนัก แล้วก็ทำให้การติดต่อเจรจาต่างๆในเรื่องของงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วย นะครับนี่แหละครับคือชาวลัคนาราศีกรกฎ แล้วก็ลัคนากรกฎนะครับต้องบอกว่าดวงในช่วง ครึ่งเดือนแรกเนี่ย ยังจุกจิกกับเรื่องของความรักต่อจากช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ที่จุกจิกเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยมันยังไม่ย้าย แล้วอังคารก็ไปเล็งกับดาวเสาร์ โอ้โหแม่มึงเอ้ยนะอังคารเล็งกับดาวเสาร์อังคารทับลักไปเล็งกับดาวเสาร์ในเรือนคู่ แล้วก็ศุกร์ก็ไปเล็งกับเสาร์มันก็ทำให้จุกจิกหงุดหงิดอะไรของมันอยู่อย่างนี้แหละ นะฉะนั้นชาวลัคนากรกฎก็จำเป็นที่จะต้อง ประคับประคอง ชีวิตคู่ ความรักให้ดีสักนิดหนึ่งนะต้องประคับประคองชีวิตคู่ความรักให้ดีสักนิดหนึ่ง วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเนี่ย ยังจุกจิกอื่นๆกับความรักอยู่นะครับต่อจากมิถุนายน นะ พอเข้าสิบเอ็ดถึงสิบห้าก็เริ่มสบายใจขึ้นพอจากยี่สิบไปแล้วช่วงนั้นติดต่อเจรจาการงานอะไรก็สำเร็จเข้าที่เข้าทางดีมากนะครับ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ผมจะติงและเตือนชาวลัคนากรกฎเอาไว้นะ นะนะครับ คุณนะครับมีดาวพฤหัสนะครับ ไปลอยอยู่ไปอยู่ในภพมรณะนะดาวพฤหัสไปอยู่ในภพมรณะ พฤหัสไปโยกกับมนุษยูซึ่งมนุษย์มนุษยูเนี่ยไปลอยอยู่ในเรือนการงาน ระวังนะครับจากมิตรที่มีอยู่ นะหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุนเราอาจจะจู่ๆจากมิตรกลายเป็นศัตรูได้ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุนเราก็อาจจะกลายเป็นศัตรูได้ เหตุผลเพราะว่าดาวพฤหัสไปโยกกับมนุษยูซึ่งมนุษยูไปลอยอยู่ในเรือนการงาน ทำให้มันมีวิถีแห่งความไม่แน่นอนอยู่ฉะนั้นชาวลัคนากรกฎจะต้องรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี นะต้องบอกให้ฟังแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าด้วยรอบวงโคจรของดาวในเดือนกรกฎาคมมันเป็นอย่างนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวลัคนากรกฎสบายใจได้เลย สบายใจได้เลยคือดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินไปทับลัคได้ตำแหน่งมหาจักรดาวการเงินไปทับลัคหมายความว่าตลอดทั้งเดือนคุณจะมีเงินทองเข้ามาตลอดทั้งเดือน จะไม่เอ่อเขาเรียกว่าจะไม่ขาดเงินไม่ต้องกลัวว่าจะขาดเงินหรือตังหมดนะ มีให้ใช้ตลอดทั้งเดือน นะดูหน้าซินแสหมิงนะมีมีเงินมีทองให้ใช้ตลอดทั้งเดือน ฉะนั้นชาวลัคนากรกฎขอให้สบายใจได้ว่าสภาพคล่องการเงินจะดีถึงแม้ว่าความร่งความรักจะมีปัญหาหรือการงานจะมีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพ่งเล็ง นะแต่ให้รู้ว่าการเงินยังดีอยู่ และใครนะครับที่ติดต่องานอะไรไว้นะมีโอกาสที่จะสรุปจบในเรื่องงานที่คุณติดต่อได้ก็จะมีแต่เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ที่ต้องระวังเพราะว่าดาวพฤหัสมันไปอยู่ในภพมรณะแล้วก็ไปโยกกับดาวมฤตยูเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงและไม่แน่นอน นะแต่ยังไงผมก็ขอให้ชาวไอ้ลัคนาราศีกรกฎทุกท่านโชคดี
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี